สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพบจองใจชาติตรงล่านะครับ มื้อนี้นะครับมีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลเนาะพี่น้องพอดีมามีงานนิดน้อยนะครับกับพอดีสิได้มาเที่ยวทะเลสิหาบรรยากาศไปฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ กะมื้อนี้ก็มากับ ทีมงานเพิ่นเนาะครับเนาะกับผมผู้หมวดแสนดีเพิ่นเนาะครับกับทีมงานเอาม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 าสัมภาษณ์ผู้หมวดหน่อยเพิ่นเพิ่นวางเลยก่อน เอาผู้หมวดสวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าจังไหนเนาะ
นี่เนาะครับเนาะเป็นไงเนาะครับบรรยากาศอยู่นี่คือบ้านเฮาบ่
บ้าน โอ้บรรยากาศบ่คือบ้านเฮาบรรยากาศบ้านเฮามีแต่ทุ่งนาเนาะอันนี้เป็นทะเล
นี่เราทงหน้านะครับครับ
มันเป็นบรรยากาศแปลกใหม่สำหรับเฮาเนาะ
ครับ
พอดีเฮาได้มางานเพื่อมาดูงานของทางราชการเฮาเนาะอยู่แหลมผักเบี้ย
ครับ ทางครับครับครับ
เนาะเฮามาเจอตรงนี้เฮาก็เป็นการแปลกหน้าตื่นตาในจักหน่อยนึง
แม่นครับบ่เคยมีหรอกครับบ้านเฮาบ่มีเลยเนาะ
บ่เคยมีบ่เคยมีสิลองมากินอาหารทะเลมันก็ดูมันสิเป็นจังไดมันสิแซ่บบ่เนาะอาหารทะเลเนี่ย
ครับ เป็นตามีบ่เนาะ นี่นะครับ
บ่มีหม่องห่าง
ก็ลองเบิ่งนะ
นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตักตากล้องมาเลยสวัสดีครับพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับผม
นี่นะครับเอ่อตัวนี้เพิ่นมาในมาดเสียแล้วครับวันนี้นะ
เออวันนี้ต้องเป็นเสีย
มาดเสียเอาเป็นไงเป็นไงวันนี้
มาทางมาทางนี้หาหม่องห่างหนูก็บ่มี
เป็นไง ม้วนมองทางหนูม้วนมาม้วนมาตั้งนี้
แม่นเออบ่ กะจักสิจังใดก็สิพาเบิ่งไปจักหน่อยก่อน
เอาสิไปเขาเต้นอาหารน้องเขาได้บ่ซื้อนั่นน่ะนั่นๆเขาเต้นอาหารได้วะ
คิดว่าม่วนอยู่ดอก เนาะ มันสิแม่นบ่ล่ะ
เอานะครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งกับข้าวกับแซ่บพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะอันนี้เขาเอิ้นอิหยังครับ หาดเจ้าสำราญบ่
อ่าเจ้าสำราญ
ก็
หาดเจ้าสำราญสถานพักฟื้นกองทัพบก
หาดเจ้าสำราญนะครับเนาะ สถานฝึกของทัพบกครับบรรยากาศดีพี่น้องเด้อมีโอกาสมาเที่ยวนะครับเด้อ โอ้บ่เคยพอบ่บ่พอตัวแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศก็ดีพี่น้อง สะอาดครับสะอาดหาด
ไม่เห็นเดียวเด้
เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปหาแนวจวดกันพี่น้องกันเนี่ย ขอสัมภาษณ์เสียนะครับวางไหนเนาะครับมื้อนี้
อ๋อมื้อนี้เต็มที่กับชีวิตครับผม
เต็มที่ชีวิต
แม่นบ่มีแนวยากจักแนว
แม่นยังนั่นน่ะแม่นยังนั่นน่ะ
ไปอีหื้อว่าเด็กเอิ้น คือกันไปอีหื้อกับบักทั่ว ลองมันจะหน่อยปัญหามันแซ่บโอ้น้อใจของคนเฮา มันสิขมหรือบ่ขม มันเหมือนกับกระฟักหมที่เฮาลวก ที่จะมองเห็นทางย่างบ่ถูกฟ้องย่อบ่ถูกไขไอบ่ถูกหม้อง หาหมอมาพ้อเด้อน้อง
อยู่ได้บ่
ขั้นจะได้ขี่สร้างกังหมเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้คอดควายค่อนกาเด้อน้องเอ้ย ใหญ่แล้วอย่าสะไปลืมตัว